สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับอยู่กับผมช่องครูติ๊กรถดั๊ม นะครับ มาดูหน้างานครับ มหึมา นะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วครับในเวลานี้ของจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับที3-4ทีมงานนะครับ มาแล้วครับเจ้าซีรีส์500นะครับ น้องเล็กของเรา นะครับ วันเมื่อวานผมขับเอง นะครับวันนี้ติดภารกิจนะครับ ตามมาติดๆครับผม โอ้ตามมา2คันเลยครับ แต่คนละทีมงานครับ คันฝั่งนู้นจะเป็นดินเหนียวครับ เจ้าสมองเงินนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควร มีหลายทีมงานครับผมนู่นเทข้างล่างก็มีเทข้างบนก็มี นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เราไม่เลือกดินครับดินไหนดินไหนก็ได้นะครับแล้วแต่หามานะครับเต็มไว้ได้เบิกตังค์ไว้ครับ นี่195ครับ นี่ นะครับโอ้คันนี้สวยมากครับ สีเขียว นะครับ น่าจะเป็นเครื่อง JO8C ครับรุ่นนี้ แกะมาจากอูอินตานครับ นะครับจอดแล้วครับผม เย็นแล้ววันนี้นะครับ นะครับ โอ้เดี๋ยวผมพาเดินชมทั่วๆครับ เนื่องจากหลายทีมงานมาก ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็ใช่ครับฝั่งนี้ก็มีอีกครับผม นะครับ โอ้ถอยทีบถอยพร้อมกัน2คันเลยครับ นี่สระใหญ่พอสมควรครับ พันเที่ยวจะเต็มไหมครับนี่ น่าจะเต็มครับ โอ้เทพร้อมกันเลยครับ2คัน โอ้ คันแรงครับโอ้ฝั่งนู้นลั่นแล้วครับ โอ้ รถเยอะมากครับ 30-40 คันได้ครับผม นะครับ 30-40 คันได้ฝั่งนี้เกือบได้ระดับชั้นแรกแล้วนะครับ ฝั่งนี้เหลือ นะครับ วันอีกหนึ่งวันน่าจะได้ระดับนะครับฝั่งนี้ดินดีครับดินดาน นะครับ นี่ รถไถอยู่นี่3คันนะครับ ไทยเจริญ นะครับอันนี้เครื่อง น่าจะเป็น JO7C ครับ มีไม้ไหมครับผมมาครับนี่เห็นไหมถอยแล้วครับ เสียงถอยเขา เป็นเสียงอะไรไม่รู้ครับ อายิโนโมโตะ นะครับน่าจะมาจากญี่ปุ่น นะครับ มาแล้วครับ มันอาจจะวุ่นวายหน่อยครับผมแต่ว่าสนุกดีครับรถเยอะอย่างนี้ นะครับสนุกดี มันตื่นเต้นครับ คันนี้เป็นรถห้างนะครับ เจ้าฮีโน่ นะครับ ฮีโน่500นะครับรถห้าง นะครับ นะครับ นะครับมาดูเขาจะเทตรงไหนเทข้างบนครับคันนี้ ฝั่งนู้นจะมีมาร์คทรีคันหนึ่งครับ จากงานปากบ่อครับแต่เทที่ที่เดียวกันเลยครับผม มาอีกคันครับ โอ้มาอีกสองครับผม แข่งกันมาเลยครับผม นี่เจ้า เด็กก้า195ครับ แล้วก็ตอนนี้หน้ายักษ์ครับ น่าจะเป็นเครื่อง210นะครับ โอ้เยอะมากครับรถ บริเวณนี้ประมาณ15ไร่นะครับผม ถมสูงจากพื้นถนนประมาณ30เซนครับ ถ้ารถเยอะนี่อีกครึ่งเดือนน่าจะเสร็จครับ2อาทิตย์ นะครับนี่เทมาแล้วประมาณ1อาทิตย์ครับผม นี่มาตามมาเรื่อยๆครับผม ตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวตอนเย็นครับจะเจอบรรยากาศ นะครับ มาตามมาอีก2คัน อีซูเดก้าทั้ง2คันครับ ทีมงานนี้รถเยอะครับ ทีมงานรวมใจเนี่ยครับ ผมนับเมื่อวานประมาณ15คันครับ มาแล้วครับ แล้วครับมีแต่รถสวยๆแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับ เหมือนยกรถดั้มนะครับมาจอดไว้นี่เลยครับผม มีหลายทีมงานมาก นะครับ นี่ฝาครอบเลสอย่างดีครับ เนี่ยครับ นู่นมากันครับยางรอครับผมคันนี้ เจ้าซีรีส์500ครับ นี่เจ้านายไปแล้วอ้าว เจ้าซีรีส์500ครับโอ้ยังรอครับผม แกะกล่องมาเลยครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนด้วย นะครับ โอ้ยังรอเลยครับ มาแบบนิ่มๆครับผม นี่ นะครับ โอ้ นะครับ โอ้ แย่งกันเทครับแย่งกันขึ้นบ่อ นะครับฝั่งนู้นก็ทำงานฝั่งนี้ก็ทำครับ ดินแบบนี้ครับรถไถยิ้มเลยครับผม ดันง่ายนะครับดินก้อนไม่ใหญ่ดินดานก็จริงครับผมเป็นดินดานแบบร่วนครับผม นี่ยกดำมาเลยครับมีเจ้าตุ๊กตามิชลินสีขาวเลยครับ5ตัว นะครับไม่รู้ร้อนหรือเปล่าลืมลงหรือตั้งใจนะครับ ถ้าทำแบบนี้ขาตะกแตนมีสิทธิ์เบี้ยวได้นะครับผมต้องดินไม่ค่อยดีนะครับเป็นเอียง นะครับโอ้มาอีกแล้วครับผมกี่คันครับ โอ้2คันครับ เจ้าสมอเงินกับ นิก้าครับผม โอ้มีแต่รถใหม่ๆเลยครับผมเห็นไหมครับ รถใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ น่าจะ HO7D ครับคันนี้195ครับ ส่วนคันนี้น่าจะเป็น6HE1 ครับ195รุ่นยอดนิยม นะครับ ใหม่เลยนะครับผมคันนี้ ใหม่ๆเลยนะครับ ฝาครอบกระทะเลดด้วยครับกระทะเลดด้วยครับผม นี่นะครับ สับเกียร์เลยครับผม อูลัดดานะครับ โอ้ สุดยอดครับ คนขับฝีมือครับผมถอยชนกองดินอย่าให้ร่มตกนะครับ ฝั่งนี้ก็เทฝั่งนู้นก็เท นะครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่องครูติ๊กรถดั๊มนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณครับผม